สวัสดีครับ เดี๋ยวดูงานตัว STM32 ต่อจากเดิมนะครับ คราวที่แล้วเป็นเซ็นเซอร์เสียง คราวนี้เป็นเซ็นเซอร์ตัว LDR นะครับผม ก็คือจะอ่านค่าเป็นอนาล็อก แล้วก็มาหรี่ไฟตัวนี้นะครับผม ก็คือเราเริ่มจาก จิ้มลงไปที่สีดำนะครับ สังเกตตัวไฟเนี่ยเขาจะ มีการ drop ลงนะครับ ถ้ามันอ่านแสงได้เนี่ย สมมติว่ามันเปิดขึ้นมา มันจะสว่างขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าจิ้มลงไปให้มันมืด มันก็จะหรี่ลงนะครับ อันนี้ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นชัดนะครับ แต่ในกล้องก็พอเห็นบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราลองหันมันขึ้นมา ให้มันเจอไฟข้างบนนะครับ สังเกตมันก็จะสว่างขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าจิ้มลงไปมันก็จะดับลง นี่ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม มองด้วยตาเปล่าจะเห็นชัดกว่าในวิดีโอนะครับ แต่ ในวิดีโอก็จะพอเห็นอยู่นะครับ